สวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube โก๊ะตี๋อารามบอยนะครับขอบคุณทุกๆ Subscribe นะครับ วันนี้นะครับหนูมีคลิปมานำเสนอนั่นก็คือบางคนบอกเอ้ย จับคริสนอนคริสตาต้านะครับเป็นไม้ยิมโนที่เขาเรียกว่าเป็นไม้พิการปกติมันจะมีพูน้อยๆใช่ไหมพอมีพูเยอะๆขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกคริสนี่คือคริส นี่ก็คือคริสและ อันนี้คือคริสที่เราจับนอนเห็นไหมฮะถามว่าทำไมต้องจับนอนง่วงเหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้ง่วงนะครับแต่ว่าเราต้องจับมันนอนเพราะว่ามันจะได้มีเขาเรียกอะไรอะออกลีลาออกฟอร์มนะครับเวลาเราเลี้ยงไปนานๆมันจะออกฟอร์มที่สวยงามแบบนี้ต้นนี้นะฮะเคยได้รางวัลมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็คือเราก็จับนอนตั้งแต่เด็กๆมาดูการวิธีการว่าจับคริสนอนเป็นยังไงวิธีการจับนอนนะครับง่ายๆนะครับ เราเลี้ยงให้เนี่ยอย่างเงี้ยมันเริ่มเอ็นแล้วฮะเริ่มเอ็นแล้ว นะครับเราก็เคาะก่อน แต่ถ้าจะให้ดีนะฮะแนะนำว่าให้เตรียมกระถางไว้ก่อนนะครับเราก็จะใส่นี่ฮะ มะพร้าวสับเข้าไปนี่ฮะ ดินสวนสนุกแคคตัสนะครับผมกิโลกรัมละ90 บาท <laughs> tie-in ซะเลยนะครับใครสนใจก็มาในไลน์แอดนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับมีแอดข้างหน้านะครับแอดสวนสนุกแคคตัสนะครับ1กิโลไม่ต่ำกว่า1กิโลแน่นอนเราก็จะใส่ไปอย่างนี้ปั๊บใส่ไปก่อนปึ้งเนี่ยในเนี้ยมันมีทั้งปุ๋ยมีสตาร์โกจีผสมไว้ครบหมดแล้วนะครับ เพื่อเราไม่อยากให้มันเป็นแบบเป็นชั้นใครชั้นมันเราก็จะอาศัยวิธีการ เอาไม้แหลมก็ได้นะฮะมีอะไรก็คนๆหน่อยคนๆเพื่อให้กาบมะพร้าวมันสลับกับดินนะครับมันจะได้ไม่แน่นเพราะว่าถ้ามันเป็นชั้นใครชั้นมันเนี่ยมันสามารถแน่นได้ไวนะครับพอหลังจากนั้นเราเตรียมไว้ก่อนนะฮะเตรียมไว้เราก็จะใช้ต้นนี้นะฮะจับนอนเราก็จะเคาะ วิธีการเปลี่ยนรากของคริสนะครับหรือว่าจับคริสนอนเนี่ยหนูจะไม่ตัดแต่งรากนะ เราก็จะเคาะนะฮะให้ดินเก่ากับดินใหม่เขา ร่อนมานี่เห็นไหมฮะดินเหล่านี้เราไปปลูกต่อได้นะครับค่อยๆนะครับเคลียร์ สิ่งสกปรกที่อยู่ที่โคนเขาออกนะฮะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือดินเก่าเรานะฮะเราก็ค่อยๆเคลียร์หินเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะแงะออกมาเพราะเดี๋ยวพอเราปลูกครั้งนี้มันจะต้องไปอีกยาวเลย8 เดือนถึง1 ปีทีนี้รากเขานะฮะรากเขาไปอย่างนี้ใช่ไหมคือเวลาจะวางคริสจับคริสนอนเนี่ยเราดูให้ดีว่าเราจะนอนฝั่งนี้ รากโผล่เยอะหรือว่าจะนอนฝั่งนี้อ๋อรากมาทางนี้ได้ เราต้องเอารากฝั่งนี้ถูกไหมฮะ เอารากไว้ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้เขาเหมือนแบบแนวโน้มว่ารากเขาจะมาฝั่งนี้มากกว่า เราได้รากมาอย่างนี้เรียบร้อยนะครับบางทีหินดินเก่านะฮะแล้วใส่ไม่ได้เพราะว่ายังไม่หมดอายุใช่ไหม ใส่ดินไปหน่อยครับแล้วก็จับวางอย่างนี้นะฮะเราต้องวางแบบนี้นะครับวาง แล้วก็ใส่ดินลงไปก่อนนะครับเห็นไหม เราก็จะเอาดินเข้าไปนะฮะดามที่โคนไว้เห็นไหมฮะมันจะเริ่มนอนแล้ว นี่เขาเรียกวิธีการจับคริสนอนนะครับนี่ฮะพอหลังจากเราปรับให้ดูให้มันตรง ค่อยๆเคาะ ฮะ เราเคาะได้ไม่ต้องกลัวมันแน่นเพราะว่าเราใส่มะพร้าวสับเข้าไปแล้วก็ให้มันเป็น เขาเรียกอะไรเราคนให้เขาหากันแล้วนะครับหลังจากนั้นใครอยากใช้ดินญี่ปุ่นใช้ใครอยากใช้หินใช้ได้หมดนะเราจับไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราเอาไปรองใต้หัวเขาไว้ก่อน ครับ เอาดินไปรองใต้หัวเขาไว้ก่อนเขาจะได้ไม่เน่า ค่อยๆดันดันดันหินเข้าไปหรือว่าดันดินเข้าไปเพื่อไปรองหัวเขาไว้นะครับ อันนี้อาจจะดูสูงสูงหน่อยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวรดน้ำไปผ่านไปสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวมันจะยุบลงไปเองคลิปจับนอนที่เรียบร้อย และสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจับคริสนอนนะครับเป็นลูกเล่นในการเลี้ยงไม้ที่เป็นคริสนะครับและเราก็อยากจะให้เขามี รูปทรงนะครับลักษณะที่มันเหมือนแบบเป็นสมองคนอย่างเงี้ย อันนี้คือต้นนี้เลี้ยงมา5 ปีนะครับจับนอนมาตั้งแต่เด็กๆพอโตขึ้นมาก็จะขดไปขดมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตกแต่งให้เขาสวยๆนี่ฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆที่หนุ่มมาอัปเดตนะครับเราจะได้เรียนรู้แล้วก็สนุกในการเลี้ยงแคคตัสไปด้วยกันฝากด้วยครับสวนสนุกแคคตัสนะครับมีช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมายที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ รักนะ รู้ไหมฮึ นี่